สวัสดีครับทุกคนครับ ตั้งใจฟังคลิปเรื่องนี้ที่ผมจะเล่าให้จบจากข้อความนี้นะครับทุกคนครับ มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเติมไฟให้ทุกท่านที่กำลังตกงานมองหาอาชีพ หรือมองหารายได้เสริมนะครับทุกคนครับ อาจารย์ครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่า ฝากอาจารย์บอกทุกคนที่กำลังจะเริ่ม วันที่ผมดูคลิปอาจารย์หนึ่งวัน ผมก็เตรียมของ ผมขายวันแรก ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการขายปลาหมึกย่างเลยครับ ผมขายวันแรก ผมไม่มีที่ประจำ คนจัดตลาดเขาให้ผมไปอยู่ข้างร้าน แต่ข้างร้านเป็นเจ้าใหญ่ห่างกันประมาณสามร้าน เชื่อไหมครับ วันนั้นผมขายไม่ได้เลยสักไม้ มีคนมาแซวพูดกันว่ามาขายทำไมแบบนี้ ผมจะขายได้เหรอ จากนั้นวันนั้นผมรู้สึกท้อ ผมรู้สึกว่าจะไปต่อได้ไหม ผมจะขายได้ไหม ผมยังขายต่อเก็บของจากวันนั้นมาเป็นประสบการณ์ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ลองผิดลองถูก จากวันนั้นคนที่พูดกับผมวันนั้น มาซื้อผมทุกนัดเลย จนทำให้ผมมียอดขายวันละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อวัน เพราะผมดูคลิปอาจารย์สูตรน้ำจิ้ม ถ้าผมเห็นคลิปอาจารย์ก่อนหน้านี้สักสองปี ผมคงไปไกลกว่านี้ ฝากถึงคนที่สนใจหรือยังลังเลอย่ารอช้า แต่ผมจะเปิดอีกสาขาแล้วครับอาจารย์ฝากบอกทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ โอ้โห ข้อความนี้แม่งสุดจริงๆนะครับทุกคนครับ เนี่ยครับลูกศิษย์ผมครับ ที่เขามาดูในช่อง YouTube แล้วเอาไปประกอบ ไปเปิดร้านขายปลาหมึกย่างนะครับเนาะ แล้วก็มาเรียนสูตรน้ำจิ้มกับผมนะครับทุกคนครับ ไม่ใช่มีแค่น้องเขาทำคนเดียวได้นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับทุกคนครับ ก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะครับ ที่ผมจะเอามาให้ทุกท่านดูในคลิปคลิปนี้นะครับ เผื่อมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน อยากมีกำลังครับที่จะมองหาอาชีพ หารายได้เสริมนะครับ บางคนบางท่านก็ขยายสาขาไปแล้วนะครับ สร้างเงินสร้างกำไรให้เขาได้เดือนโอ้โหเป็นแสนนะครับ เป็นแสนนะครับต่อเดือนนะครับ บางท่านก็ขายได้วัน สองสามพัน แล้วก็โอเคแล้วนะครับเนาะ ทำงานเราไม่มีรายได้เยอะขนาดนี้หรอกครับ ในการทำงานเป็นลูกจ้างเขานะทุกคนนะ ผมจะบอกให้นะครับ การทำงานเป็นลูกจ้างเขาเราไม่สามารถจะทำยอดเงินได้เยอะขนาดนี้ เพราะเราจำกัดนะครับ แรงงานของเราจำกัดเวลานะครับ เขาจ้างวัน สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วก็ทำแค่ได้แค่นั้นนะครับ เนี่ยครับ การขายของนะมันสามารถสร้างกำไรต่อยอดให้เราได้นะทุกคนนะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ทำไมเขาทำได้นะครับ เทคนิคก็คือเขาไปลงมือทำนั่นเองครับ เขาไม่กลัวครับ บางคนที่ไม่ประสบความสำเร็จแต่มันจะกลัวก่อน มันจะคิดก่อนว่า เอ้ย จะทำได้หรือเปล่าว่า โห มันจะยากหรือเปล่าวะ ใช่สิ เขาทำได้ เขาขายมานาน มันไม่เกี่ยวกันนะครับทุกคนครับ อุ้ยใช่ แล้ว อุ้ยเจ้านี้มีเจ้าประจำอยู่แล้ว สองสามเจ้า โอ้โห ไม่เกี่ยวกันทุกคนครับ งั้นถ้าเขาขาย เขาขายคนเดียวเขาก็รวยไปแล้วดีครับ ถ้าคุณเมาคิดแบบนั้นคุณก็ไม่ต้องได้ทำอะไรครับ ทุกอย่างบนโลกนี้มีคู่แข่งอยู่แล้วครับ แต่เราจะจะไปโฟกัสที่คู่แข่งมันไม่ได้ทุกคน เราต้องมาโฟกัสที่ลูกค้าของเรา แบบร้านผมผมก็จะทำแบบ ผมไม่มองเลยนะคู่แข่ง ผมจะดูว่าร้านผมจะเอาอะไรมาเสริมให้ลูกค้าดี ให้ลูกค้าผมได้กินอาหารที่มันอร่อยอร่อยแค่นั้นเองครับ เคล็ดลับที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จสร้างยอดขายให้ร้านผมประมาณวันละ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับ บางครั้งผมก็ ยอดไม่ ยอดไม่เท่าลูกศิษย์ผมนะครับ ลูกศิษย์ผมบางคนเข้าไปวันเป็นหมื่นนะครับ ก็ต้องยอมรับด้วยเนาะมันเป็นอาจจะเป็นทำเลด้วยสถานที่ด้วยกำลังซื้อของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แค่เห็นทุกท่านประสบความสำเร็จผมก็ดีใจมากแล้วนะครับ ทุกคนครับ เนี่ยครับ อ่านคอมเมนต์ไปนะครับ ไม่ต้องมาฟังผมพูดโม้หรอกนะครับ ทุกคนนะครับเนาะพยายามอ่านคอมเมนต์ไปนะครับ แล้วกรุณาดูด้วยนะครับ เป็นคนละคนนะครับ ที่เอามาลงให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าม้าหรือเปล่า <laughs> บางคนว่าเป็นหน้าม้าดู <laughs> เขาไปสาเขาไป สร้างรายได้กันบางคนขายหน้าบ้าน บางคนขายตอนเลิกงานนะครับ ทุกคนครับ มันไม่มีอาชีพไหนนะครับ ที่มัน โหผมว่ามันมันอยู่ที่เราหมดนะครับ ทุกคนนะ สู้ๆนะครับ ทุกคนนะครับ อย่าได้ท้อปัญหากับชีวิตนะครับ สู้ๆครับลงมือทำให้มันเยอะๆนะครับ ทุกคนครับเนี่ยครับฟังไม่ไหวน้ำจิ้มพิสุทธิ์จริงๆค่ะโอ้ มาอ่านอะไรตอนนี้นี่นี่นี่หนุ่มโรงงานนะหนุ่มโรงงานนะ ว่างนะครับ รับออเดอร์ส่งนะครับ เห็นไหมครับ ว่ามันมีหลากหลายอาชีพมากนะครับ ที่ทำอาชีพนี้ได้นะทุกคนนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ไม้สิบบาทนะครับ วันนี้รับออเดอร์สามร้อยกว่าไม้โอ้โหคิดดูสามร้อยกว่าไม้ก็สามพันกว่าบาทอะดู นี่ เห็นไหมครับ แต่ละคนที่เขาเขาไปทำเขาไปเปิดร้านขายนะครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่การลงมือทำหมดนะครับ ทุกคนครับเนาะ เราทำพลาดถึงเราล้มเรายังดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนนะ ในการทำพลาด หรือการคิดแล้วไม่ลงมือทำมันมีค่าเท่ากันนะ รู้ไหม ในการทำพลาดถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมาทุกคน รายได้เราหลักแสนต่อเดือนอย่างเงี้ยแต่ในในคิดกับการเรามัวแต่คิดแล้วเรากลัวกลัวขายไม่ได้กลัวนั่นกลัวนี่อ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรนะ อืมมันไม่มีประโยชน์อะไรนะกับการลงทุนเปิดร้านประมาณ สามสี่ พันอ่ะ เงินแค่นี้คุณกลัว ล้มเหลวครับโอ้โห กลัวอะไรครับเนี่ยเริ่มต้นสตาร์ทให้ สามสี่ พันบาทนะครับเงินเปิดร้านขายปลาหมึกย่างอ่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ขายวันเดียวก็ได้คืนแล้วมั้งในสี่ร้อยไม้ แล้วมันสามารถสร้างอาชีพต่อยอดให้เราได้อีกเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะมาฟังผมโม้นะครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ อ่านคอมเมนต์อย่างเดียวครับไม่ต้องมาสนใจคำพูดของผม นะครับ คำพูดของผมผมเป็นคนชอบพูดเรื่อยเปื่อยนะครับชอบพูดโม้ แต่โม้แล้วได้ผลลัพธ์จริงครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ผมบอกว่าอย่า อายทำกินนะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาครับ การที่เราอายกลัวนั่นกลัวนี่มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเราหรอกครับ เดินหน้าสร้างฝันอย่างเดียวจบ ไม่ต้องไปฟังขี้ปากใครครับ เขาไม่ได้เอาข้าวมาเลี้ยงเรานะครับเนาะ สุดท้ายก็มีที่แค่เราอะครับ ที่รู้ตัวเองว่าเราจะต้องเลี้ยงเราเลี้ยงครอบครัวนะครับเนาะ คิดถึงครอบครัวเยอะๆนะครับ อย่าไปท้ออะไรง่ายๆ ไม่ใช่ว่าขาย สามสี่ วัน ขายไม่ได้คุณหยุดขายเรา คุณไม่มาคิดเลยว่าอุปสรรคมันคืออะไร เราต้องแก้ไขตรงไหน อันนี้ก็ไม่เอานะทุกคนนะ เนี่ยครับ ดูเขาขายกันนะครับ โอ้โห นี่ เห็นไหมครับ <laughs> กำไรวันพันถึงพันห้าร้อยบาทครับ หนุ่มโรงงานบอกก็โอเคแล้วอะ <laughs> สุดยอดนะครับ ทุกท่านในที่ผมเอามาลงให้ดูนี่คือเขาสุดยอดจริงๆ บางคนขายหน้าบ้านนะทุกคนนะ เนี่ยครับ ดูครับ เขาทำกันนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับ ทุกท่านเนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านได้มีอาชีพกันนะครับเนาะ เข้ามาดูในช่อง YouTube ผมก็หัดทำ ทุกอย่างครับ ปลาหมึกผมสอนไว้หมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ มันเป็นอาชีพที่หาเงินง่ายนะ ผมว่านะ มันเป็นของที่ขายง่าย ขายงานวัดก็ได้ ขายตลาดก็ได้ นะครับ ขายได้หลายสถานที่นะครับ เนี่ยครับ โอ้โห นี่ไม่ต้องฟังผมพูดมากนะครับ ให้ดู เอ่อ คนที่เขาขายแล้วเขาขายได้กันนะ ทุกคนนะ เราเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจที่ให้เราสู้ต่อไปนะครับ ทุกท่านนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ผมอาจจะเอามาให้ดูทุกท่านดูเยอะหน่อยนะครับเนาะ เผื่อท่านไหนที่กำลังยังไม่กล้าเราได้เห็นคลิปนี้อาจจะกล้าออกไปผจญภัยกับชีวิตเนี่ยครับ ไปเปลี่ยนโลกไปเปลี่ยนอะไรของเรานะครับเนาะ นะครับ ออกไปเดินทางตามหาความฝันนะครับ ทุกคนนะครับเนาะ โอเคนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจเรียนสูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซผม ไว้ท้ายคลิปให้นะครับ ทุกคนครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซไว้ให้นะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ ทุกท่าน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซของผมไว้ท้ายคลิปให้นะครับ ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่น่าลงทุน น่า น่าจับตามองนะครับ เพราะมันขายได้ตลอดทั้งปีตลอด ทั้งฤดูนะครับ ในประเทศไทยของเรานะครับเนาะ เป็นอาชีพที่ลงทุนไม่เยอะแต่ผลกำไรเยอะนะครับ อาชีพขายปลาหมึกย่างนะทุกคนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซไว้หลังท้ายคลิปให้ทุกท่านนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามค่าเรียนสูตรน้ำจิ้มกันได้นะครับ ไม่แพงนะครับทุกคนนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากทำเปิดร้านครั้งแรกแล้วน้ำจิ้มอร่อยเลยนะครับ ก็มาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ผ่าน Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในท้ายคลิปนะทุกคนนะ โอเค ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับ ที่ท้ายคลิปผมจะทิ้งชื่อเฟซผมไว้ให้นะครับ ทุกคนนะครับ ชื่อว่าชื่อเฟซว่าสุภานิชศรีบุญเรืองนะครับ ชื่อเฟซสุภานิชศรีบุญเรืองนะครับ ทุกคนครับเนี่ยครับ ถ้าท่านไหนอยากสะอยากสามารถสร้างรายได้แบบนี้ก็ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ โอเค ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ นี่นะครับ ทุกคนครับ นี่ก็จะเป็นชื่อเฟซผมนะครับ ทุกท่าน เนี่ยครับ สุภานิชศรีบุญเรืองนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับทุกคนครับ สู้ๆครับทุกท่าน เป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน